ไม่พลาดหรอก
หัวเราะเลย
ไป ลงที่ใครคนนั้นต้องตอบนะครับ
ยัง
เพิ่งผ่านมานิดเดียวตื่นเต้น
เล่นเหมือนไอ้ฟอย
ก็ไปเรื่อยครับไม่มีสไตล์ของตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย หันมาทำอะไรไปก็เลยก็ดีอยู่แล้ว
มาลงที่น้าค่อมก่อนเลยคำถามนี้ดีต่อน้าค่อมมากครับเพราะว่าได้ข่าวว่าสุขภาพน้าค่อมเนี่ยไม่ค่อยดีมีเบาหวานใช่ไหม
ครับผม
คำถามถามน้าค่อมมีตัวเลือกให้เลือกให้ถูกแล้วกันไม่งั้นมันยิง คำถามถามว่าสมุนไพรใดช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ระหว่าง จุกโรหินีหรือหัวร้อยรูอันไหน
เขาต้องเดาแล้วแหละ
หัวร้อยรู
อะไรอ่ะ
หัวร้อยรู
ครับผม
เรามาดูกันนะครับว่าหัวร้อยรูนั้นสามารถ ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงหรือไม่
ได้ไหมพี่สอง พี่สองพี่ว่าไงพี่
ไม่พลาดหรอก
หัวเราะเลย
พี่สองโดนเข้าไป พี่สอง พี่สองเต็มๆเลย
พี่สองตอบผมทำไม สมุนไพรหัวร้อยรูสมุนไพรหัวร้อยรู
ก็ผมบอกแล้วชื่อไม่คุ้นหูเลยอ่ะ
แหมหัวร้อยรูหัวร้อยรู
เอาจริงๆเนี่ยจุกโรฮินีนะครับเป็นไม้เถานะครับช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับส่วนหัวร้อยรูเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็รักษามะเร็งนี่เขาเชื่ออย่างนั้นมีจริงทั้งสองอย่างมีจริง
เดี๋ยว
อะไรบุ
นี่เป็นคนอย่างนี้เขาหยุดยากเขาหยุดยาก
อ่ะมันจะไปลงที่ใคร
อ๋อนี่เขากำลังหมุนเขากำลัง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดนแล้วอ้าวไปยัง
ใคร ปั้นจันครับ คำถามของปั้นจันครับ การเวฟอาหาร
ครับ
เวฟอาหารชนิดใดมารับประทานจะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
เรื่องนี้รู้
ระหว่างป๊อปคอร์นหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
เวฟมาแล้วอะ
เวฟอะแล้วมีเลย ป๊อปคอร์นหรือว่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับเรามาดูกันนะครับว่าปั้นจันเขาแม่นเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
แจ็คแอสต้องมาใกล้ๆ
ผมเล่นใหญ่ขนาดนี้เลย
เกิดอะไรขึ้นครับปั้นจัน
ปั้นจันไปอยู่พวกพี่ไหม เอ็งเล่นเต็มที่ดิพี่ชอบอ่ะ
แรงอัดใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ของเกี่ยวกางเกงขาดเลย
ปั้นไอ้ปั้นกางเกงขาดอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยไหนอะ
เนี่ย
ขอหลุด
พี่มันมารายการนี้กางเกงขาดตลอด
นี่คุณซื้อตามร้านตามแบรนด์หรือว่าคุณยืมไอ้ที่เวทธานีเข้ามา
ไม่ใช่ผู้ช่วยแพทย์
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยมียาเปล่าตายกูว่า
ผมเอาไม่อยู่แล้วมาดูว่าลงที่ใครต่อเล่นเอาให้ตายวันนี้
มาละมาละมาละไอ้แจ๊ดละไอ้แจ๊ดละ ด้านไง
เยี่ยมมาก
พี่ถอดแว่นเลยพี่แจ๊ด
อะไรนะ
ถอดแว่น
ให้น้องเล่นนิดนึงอ้าปาก
สบาย
พร้อมนะแจ๊ดอันนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเพลงเรื่องเพลงเพราะฉะนั้นสบายนะแจ๊ดน่าจะรู้ดี
เพลงเข้าทางเลย
ถามว่า เนื้อเพลงลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญาฮักมั่นอยู่ในเพลงใดระหว่างสาวอุบลรอรักหรือสาวสุพรรณยังคอย
ทำไมมันต้องอุบลกับสุพรรณด้วยวะ สาวอุบลครับ
สาวอุบลรอรักนะครับ
อันนี้ตอบแล้วคิดถึงอันนี้ตอบแล้วคิดถึง ไม่รู้อันนี้ถามดู
ไม่มีเลยละ
ทำไมอึกอักแล้วนะ
เรามาดูกันนะครับว่าคุณแจ๊ดตอบถูกหรือเปล่าเขาเลือกสาวอุบล
อันนี้ไงหนูอุบล ลุย
หนึ่งสองสาม
อุบล
ถูกต้อง ได้คะแนนไปแล้วอันนี้แม่นจริง
ความรักชนะทุกอย่าง
นี่เป็นจิ้งจกแล้วจุ๊จุ๊อยู่เนี่ย
พี่ครับเดี๋ยวผมไม่หยุดมาพูดต่อ
อ่ะคนต่อไปจะเป็นใครกันครับเรามาดูกัน มาลงที่อเล็กแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับอเล็กมากๆนะครับเพราะว่าเห็นว่าชอบเรื่องอาหารการกิน เพราะฉะนั้น ผมจะถามคุณอเล็กนะครับว่า
อะไรนะครับ
นี่ไง
คำถามถามว่ากินโจ๊กในภาษาไต้หวัน คือคำว่าอะไร
โอ้หน้าเขาไต้หวันอยู่แล้วคนนี้
ระหว่าง เจี๊ยฮี หรือเจี๊ยหมอย
นี่จริงปะเนี่ย
จริงนี่ภาษาไต้หวันอเล็กเลือกอันไหน
เจี๊ยหมอยครับผมเจี๊ยหมอยครับผม
ไม่ต้องพ่น
เขาจะเลือกถูกหรือเลือกผิดเรามาลุ้นกันดีกว่าครับเจี๊ยหมอยครับ
เจี๊ยหมอย
ใช่ ถูก
เจี๊ยหมอย
ไม่โดน
ถูก
สุดยอดเลยอาตีนะอาตีเจี๊ยหมอยแล้ว
คำว่าเจี๊ยเนี่ยแปลว่าคำว่าเจี๊ยแปลว่ากินใช่ไหมคำว่าหมอยแปลว่าโจ๊กแปลว่ากินโจ๊กส่วนคำว่าเจี๊ยฮีเนี่ยแปลว่ากินปลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ฮีนี่คือปลาแต่ถ้าชีนี่คือผู้หญิง
ไปเลยไปเลย
อะไรต่อ
อ่ะจะไปลงที่ใครต่อดี
แล้วก็มานี่
พี่นุ้ยครับคำถามนี้หวังว่าพี่จะรู้ การ์ตูนเรื่องโดราเอมอน
โอ้โห
ดูทุกชุด
ถามว่าตัวละครใจแอนสะดือจุนใช่ไหม
ใช่
สะดือจุนกี่เซน
โอ้โห ดูอย่างเดียวไม่เคยไปวัดเลย
สะดือจุนกี่เซนมีให้เลือก
แต่ก็มี choice
มี choice สะดือจุน 2.5 เซนติเมตรหรือว่า 3.5 เซนติเมตรครับ
เฮ้ยพี่บอล
2 เซนกว่าๆเอ้ยมันจุนเยอะนะต้อง3ใช่
ใช่ 3.5
โอเค
ใช่
ตอบว่า
พี่ใจแอนนะจ่ายยอด
3.5
3.5 เซนติเมตรนะครับมาดูครับว่าพี่นุ้ยจะโดนป๊อปคอร์นเรายิงระเบิดใส่หน้าหรือเปล่าพร้อมมา 3.5 เซนติเมตรต่อมาแล้ว
3.5
ได้
รู้ได้ไงเนี่ยรู้ได้ไง
ปุ๊กปุ๊ก
จากนิตยสารของคนอยากรู้เรื่องญี่ปุ่นนะครับโดดาโกะนะครับระบุว่าใจแอนเนี่ยสะดือจุน 3.5 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องจริงนะฮะมาดูครับว่าจะลงที่ใครต่อ
บูม
คุณบูมมาเป็นเรื่องของผู้หญิงพอดีเลยครับขอให้คุณโชคดีเอาละหากผู้หญิงทำสิ่งใดกับคนรักจะทำให้ประจำเดือนมาปกติอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะอันนี้เรื่องที่เขามีกันจริงๆนะครับ 1. เลียติ่งหูหรือดมเหงื่อรักแร้อันไหนครับ
สะอาดทั้งคู่เลยเอาลูก
เกมนี้เป็นเกมให้เดา
ดมเหงื่อรักแร้เฮ้ยแต่เป็นลมเลยนะขมคอถ้าเจอของพี่นุ้ยพี่ตั๊กคือเป็นลมไปเลย
เอ๊ะคำถามนี้ไม่น่าเกี่ยวกับบ้านพี่นะเอ๊ะคำถามนี้ไม่น่าเกี่ยวกับบ้านพี่นะมันของใครของมันสิ
หรอ
เออ
เอาอันไหนบูม
อะไรดีอะ
ใช้จนสารส้มกลม
ดมเหงื่อรักแร้
ดมเหงื่อรักแร้ครับ
รักแร้อย่างนี้เลย
รักแร้พี่นุ้ย
เตรียมตัวนะ
รักแร้
เติม
ค้างไว้ค้างไว้1 2 3รักแร้
รักแร้
ไม่กลับไม่กะ
นู้นเดี๋ยวเขาไปนู้น
พนันกับผม 5,000 ต้องหยุดที่พี่เกรทวรินทร์
จริงป่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย
โอเค
พี่บอล
ปึ้ง
เอาแล้วไงใครเอาแล้วไงใคร
เอาแล้วลงที่บอลครับคุณบอลครับ
ครับ
คำถามนี้คุณต้องรู้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณ
ครับ
ถามว่าตามหลักโหราศาสตร์ราศีเมษ
อ๋อราศีเมษผมราศีเมษ
ราศีเมษไม่ควรกินสิ่งใดก่อนมีเพศสัมพันธ์
โอ้
มี2 ช้อยให้เลือกนะครับ ห้ามกินไม่ควรกินสิ่งใดก่อนมีเพศสัมพันธ์ระหว่างเกาลัด หรือหน่อไม้อันไหน เกาลัดหรือหน่อไม้
นี่ง่ายเลยสำหรับพี่บอล
เกาลัด
เกาลัด
ใช่ครับผม
เรามาดูกันนะครับว่าคุณบอลเลือกถูกหรือเปล่าเกาลัดหรือว่าหน่อไม้จริง ๆ แล้ว
เกาลักพูดออกมาดังๆเกา ลักด้วย
ลัก เอาลักแล้วอม
ถูกต้อง แม่นมากแม่นมากไม่ควรกินเกาลัดเพราะเขาเชื่อว่าทางโหราศาสตร์แล้วนะครับ ส่งผลร้ายต่อกระบวนการสืบพันธุ์ไประงับการแข็งตัวของอวัยวะเพศชาย ส่วนหน่อไม้ราศีธนูก็ไม่ควรกินเอาละข้อสุดท้ายแล้วจะไปลงที่ใครเอ่ย
คนเดียวแล้วล่ะ
ต้องเหลือผมแล้วล่ะ
วลินทร์ วลินทร์
หยุดไปเลย
น้องเลให้กำลังใจอยู่ เลพูดหน่อยลูกพี่เกสู้ๆ เฮ้ย
เป็นลูกครึ่งอินเดียนะเขามีแขก
เราอะเบาอ๋อโทษ
พร้อมนะคุณเกรซครับอันนี้หมอคุณมันเกิดขึ้นในช่วงโควิด
เหมาะกับผมอีกแล้ว
ถามว่าในปี 2563 ที่ผ่านมาคนไทย search หาสูตรทำอาหารเมนูใดมากที่สุดระหว่างหมูแดดเดียวหรือบราวนี่อันไหนครับ
บราวนี่
บราวนี่ครับเพราะว่าทุกคนอยากทำอาหาร
เพราะว่าคนขายขนมเยอะ
นี่คนใต้ปะเนี่ยบราวนี่บราวนี่
ฮะ
ไม่มีอะไร
บราวนี่
ตอบว่าบราวนี่นะครับผมเรามาดูกันว่าเกรซตอบถูกหรือเปล่า
ขยันชอบ
เจ๋ง
เอ้ยชอบเลย
ขยันเขาไปตัดออกเยอะ
จริงชอบ พระจันทร์เลยพอ
บราวนี่
พี่ชอบพักก่อนแล้วพระจันทร์
บราวนี่เลยบราวนี่
เอาอีก เอาอีก เอาอีกเฮ้ยไอ้ทางโน้นพระจันทร์
อ่ะข้อมูลจริงนะครับคือ search Google อันดับหนึ่ง ทำหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวไปขายช่วง
อันดับ2บราวนี่
ขนมหวาน
อันดับ3ขนมครก3อย่างนะฮะจบสิ้นแล้วนะครับสำหรับเกมการแข่งขันอันนี้นะครับ